โค้งสุดท้าย ของการเลือกตั้งนายกอบจ วันเสาร์นี้จะเป็นวันลงคะแนน ผม อยากจะบอกกับพี่น้องว่ารัฐบาลนี้ ตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำงาน ให้ถึง พี่น้องในระดับรากหญ้าในถึงชาวบ้านถึงชนบท แต่ว่าความจำเป็นมีว่าเราจะต้องมีคนในท้องถิ่น ที่จะรู้ปัญหาและนำปัญหาของพี่น้อง มาสู่การรับรู้ของรัฐบาล และรัฐบาลเมื่อมีการช่วยเหลือให้โอกาสสร้างโอกาสดีๆให้กับประชาชน ก็จะได้รับทราบถึงประชาชนทุกหมู่เหล่า เพื่อให้โอกาสเท่าเทียมกันของคนไทยในเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ปีนี้จะเป็นปีที่ รัฐบาลจะต้องทุ่มเท งานหนักมาก คือการสร้างโอกาสให้กับประชาชน ไม่ว่าจะผ่านซอฟต์พาวเวอร์ก็ดี ผ่านโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆก็ดี ผ่านเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆก็ดี และการแก้ไขปัญหาหนี้สิน การแก้ปัญหายาเสพติด การแก้ปัญหา คอลเซ็นเตอร์ และ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยอยากจะขอพี่น้องว่า ขอให้ไว้วางใจรัฐบาลโดยการเลือก ตัวแทนที่เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นทั้งหลายที่เป็นคนของพรรคเพื่อไทย เพื่อพรรคเพื่อไทยจะได้ แก้ปัญหาให้พี่น้องได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ วันที่หนึ่งเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งประเทศครับ